ทำนายหน้าแล้วมีคอมเมนต์มาโจมตีสินค้ามีคำแนะนำยังไงนะครับ ซึ่งคอมเมนต์โจมตีสินค้านี่ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็คือตอบกลับด้วยเหตุผล ตอบกลับแบบผู้ดี ตอบกลับด้วยหลักฐาน ตอบกลับด้วยข้อมูลที่ถูกต้อง ก็จะทำให้ลูกค้าท่านอื่นเนี่ยมีความเชื่อมั่นในแบรนด์ในร้านค้าของเรามากขึ้น แต่ถ้าขี้เกียจตอบนะครับ มันมาเป็นร้อยเลย มันพาพวกมาโจมตีเรานะครับ ก็บล็อกก็แบนไป มี สอง ทางเลือกเนาะ แต่ว่าอย่าทิ้งคอมเมนต์ลบๆเอาไว้ในช่องเด็ดขาด เพราะว่าคนที่เขากำลังจะซื้อสินค้าเรา แล้วเขามาอ่านคอมเมนต์แค่คอมเมนต์เดียวนะครับเขาอาจจะไม่ซื้อสินค้าเราเลยด้วยซ้ำไป ผมอะเวลาจะซื้อของผมจะไม่อ่านคอมเมนต์ห้าดาวนะ ผมจะอ่านคอมเมนต์หนึ่งดาว สอง ดาว สาม ดาว ถ้าคอมเมนต์หนึ่งดาว สอง ดาว สาม ดาวเนี่ยคอมเมนต์ซีเรียสนะผมไม่เอาเลย แต่ว่าถ้าคอมเมนต์แบบว่าติเรื่องของขนส่งช้าบริการอะไรไม่ดีนะอันนี้เนี่ยผมก็โอเคอยู่ แต่ถ้าเรื่องของสินค้ามันห่วยไม่ตรงปกเนี่ยผมไม่ซื้อทันที แค่หนึ่งคอมเมนต์ที่เป็นคอมเมนต์เชิงลบเนี่ยก็ทำให้คนไม่ซื้อสินค้าเราได้นะครับดังนั้นอย่าปล่อยเอาไว้นะครับ จะตอบกลับด้วยเหตุผลด้วยข้อมูลข้อเท็จจริงอะไรก็ว่าไป ตอบกลับนี่ไม่ได้ตอบกลับด้วยคอมเมนต์นะฮะ ตอบกลับคอมเมนต์ด้วยวิดีโอนะครับ เอาเจ้าตัวมาปักเลยนะครับ เอาลากมาปักนะครับ เอามาห้อยกลางสี่แยกแล้วก็ตบหน้าอะไรปับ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 นี่ข้อมูลข้อมูลข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับ แต่ว่าถ้าพวกเกรียนเนี่ยก็บล็อกก็แบนไปครับ บล็อกกับแบนไม่มากเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการนำส่งอะไรนะครับ อย่าไปบล็อกรัวๆนะครับ เดี๋ยวมันจะดูผิดปกติ แต่ถ้าเราไม่ได้ขายของอะไรเงี้ย ถ้าเราทำช่องแบบเน้นในเรื่องของปริมาณยอดวิวเนี่ย พวกมาคอมเมนต์ลบๆเนี่ยดีครับ ปั่นเลยครับ ปั่นให้เราได้คลิปล้านวิวเลยครับ ทะเลาะกันเลย เรามีหน้าที่โยนน้ำมันลงไปครับ เอาเลย มันเอาเลย ไฟลุกเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่เน้นเรื่องนั้นนะครับ เราขายของเนาะ เราก็ต้องหมามาเห่าหน้าร้านเรา แล้วก็เอาน้ำไปราดอะไรเงี้ยครับ